สวัสดีครับท่านผู้ดู ขอต้อนรับสู่สำนักงานเกษตรอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เรามีวิสัยทัศน์การทำงานดังนี้ เกษตรเทพสถิตบริการให้คำปรึกษาค้นหาโอกาสการตลาดสู่เกษตรกรร่วมคิดร่วมพัฒนาศักยภาพ นำพาแหล่งเงินลงทุนและนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเกษตรยกระดับสินค้าเกษตร สู่เกษตรมูลค่าสูงแบบยั่งยืน พันธกิจของสำนักงาน 1. ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งตนเองได้ 2. ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีขีดความสามารถในการผลิตแหล่งเงินลงทุนและจัดการสินค้าเกษตรตามความต้องการของตลาด 3. ค้นหาโอกาสทางตลาดเพื่อพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรรองรับตลาดในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ 4. ให้บริการทางการเกษตรและนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนแก่เกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5. ศึกษาวิจัยและพัฒนางานด้านการส่งเสริมการเกษตรและบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วน ขอแนะนำบุคลากรของสำนักงานเกษตรอำเภอเทพสถิต ท่านแรกนายพรชัยธุราชหัวหน้าเอ ตำแหน่งเกษตรอำเภอเทพสถิต คติหาให้ได้ไล่ให้ทัน Digital Transformation ท่านที่สองนายณัฐวิทย์สิทธิวงศ์ พี่แสง ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ คติทำงานให้มีความสุข ท่านที่สามนางสาวสมปองเชิญกลางน้องปอง ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ คติงานเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ท่านที่สี่นางสาวศรีตลาเจนอ่านน้องบอมเบย์ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ คติความพยายามไม่เคยทำร้ายคนที่ตั้งใจ ท่านที่ห้านายรัชชานนท์ทิมเมฆน้องแบงค์ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ คติเวลาที่ดีที่สุดคือเวลามีเงิน ท่านที่ 6 นายเจนภพทองรักน้องภพ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร คติลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ท่านที่ 7 นางจีรวรรณกอบัวพี่อ๋อย ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญการ คติความสุขไม่ใช่การมีครบทุกอย่างแต่ความสุขคือการปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่จำเป็น ท่านสุดท้ายนางธนพรเหนือศรี ป้าหมาย ตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาทำความสะอาด คติทำทุกวันให้มีความสุข เรามีเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานด้วยกันทั้งหมด 8 ท่าน สรุปผลการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรของอำเภอเทพสถิต ดังนี้ คำขวัญชมทุ่งดอกกระเจียวเที่ยวป่าหินงามลือนามเทพสถิต อำเภอเทพสถิตมี 5 ตำบล 92 หมู่บ้าน 6 อป ครัวเรือนทั้งหมด 24,819 ครัวเรือน ครัวเรือนเกษตรกร 1,610 ครัวเรือน พื้นที่ทั้งหมด 547,250 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร 46,047 ไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญ 5 อันดับได้แก่ อันดับ 1 มันสำปะหลัง 183,792 ไร่ 8,519 ครัวเรือน รองลงมา ข้าวนาปี 34,036 ไร่ 3,985 ครัวเรือน อันดับ 3 ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 12,313 ไร่ 833 ครัวเรือน อันดับ 4 อ้อยโรงงาน 11,742 ไร่ 969 ครัวเรือน และอันดับ 5 ยางพารา 2,707 ไร่ 127 ครัวเรือน กลุ่มเกษตรกรแบ่งเป็น Smart Farmer 174 ราย Young Smart Farmer 34 ราย อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน 92 ราย กลุ่มวิสาหกิจชุมชน 79 กลุ่มสมาชิก 1,155 ราย กลุ่มยุวเกษตรกร 20 กลุ่มสมาชิก 444 ราย กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร 43 กลุ่มสมาชิก 889 ราย กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร 7 กลุ่ม สมาชิก 115 ราย สพกหลัก 1 0 คือสวนเทพนา สพกเครือข่าย 27 0 สดปชะ 3 0 สจช 2 0 และกลุ่มแปลงใหญ่ 23 กลุ่มสมาชิก 1,139 ราย ขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร 3 ก สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ สำรวจแปลงติดตามการระบาดศัตรูพืชในพื้นที่เสี่ยง ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช เข้าร่วมการคัดเลือกเกษตรกรบุคคลทางการเกษตรสถาบันเกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นระดับจังหวัดครบถ้วนทั้ง 7 ประเภท ขับเคลื่อนงานศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก ขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูง ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิตปี 2568 ขับเคลื่อนสินค้าเกษตรปลอดภัยปี 2568 แค่ ประเมินศักยภาพและจัดทำแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชนด้วยแบบทดสอบความรู้เบื้องต้นก่อนการพัฒนา Pre-test และความรู้หลังการพัฒนา Post-test ดำเนินการรณรงค์เดินเคาะประตูบ้านตามสโลแกน หยุดเผา หยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราของมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2568 จุดความร้อน Hotspot ในพื้นที่การเกษตรตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 จำนวน 1 จุดพบว่าไม่พบการเผาในพื้นที่การเกษตรตามพิกัดที่ได้รับแจ้ง ดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์จำนวน 35 ข่าวต่อเดือน เผยแพร่ข่าวผ่านสื่อมวลชนจำนวน 2 ข่าว เผยแพร่ข่าวสารการส่งเสริมการเกษตรรูปแบบคลิปวิดีโอทาง Facebook จำนวน 2 ข่าวต่อเดือน เผยแพร่ข่าวสำคัญตามสถานการณ์ต่างๆ ผ่านสื่อออนไลน์ทางการสื่อสารต่างๆ และปิดประกาศณสำนักงานเกษตรอำเภอ นำนวัตกรรมการทำถ่านชีวภาพไบโอชามาใช้ในการผลิตอะโวคาโดคาร์บอนต่ำเป็นการจัดการองค์ความรู้เคมของหน่วยงาน สำนักงานเกษตรอำเภอเทพสถิตได้วิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรด้วย SWOT Analysis เพื่อนำมาวางแผนและจัดทำกลยุทธ์ในการพัฒนาการเกษตรของอำเภอเทพสถิต ดังนี้ จุดแข็ง 1. มีสพกหลักและเครือข่ายที่มีกิจกรรมผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง 2. พื้นที่มีศักยภาพ ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ เอื้อต่อการปรับเปลี่ยนสินค้า 3. เกษตรกรต้นแบบเป็นวิทยากรเกษตรกรถ่ายทอดความรู้ได้ 4. มีกลุ่มแปลงใหญ่เพื่อเศรษฐกิจมูลค่าสูงในพื้นที่ 5. เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ มีความรู้ความเข้าใจและให้ความสำคัญ กับนโยบายการส่งเสริมสินค้าเกษตร มูลค่าสูง จุดอ่อน 1. เกษตรกรส่วนใหญ่ผลิตสินค้าขั้นพื้นฐาน 2. กลุ่มเกษตรกรขาดความเข้มแข็ง 3. ต้นทุนการผลิตสูง 4. ราคาสินค้าไม่แน่นอน 5. เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ด้านโอกาส 1. มีตลาดรองรับผลผลิตในพื้นที่ 2. มีแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตร 3. มีแหล่งทุนสนับสนุน ด้านภัยคุกคาม 1. มีการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืช 2. ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ 3. แผนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาคี ต่างๆ ยังไม่สอดประสานกัน ผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย SWOT Analysis นำสู่การจัดทำกลยุทธ์ TOWS Matrix ใน 4 ด้าน ดังนี้ กลยุทธ์เชิงรุก 1. ส่งเสริมการปรับเปลี่ยนปลูกพืชหลากหลายชนิด 2. พัฒนาศักยภาพเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรให้เข้มแข็ง 3. ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงเกษตร กลยุทธ์เชิงแก้ไข 1. ถ่ายทอดความรู้การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง 2. ถ่ายทอดความรู้การลดต้นทุนการผลิต กลยุทธ์เชิงป้องกัน 1. พัฒนาศักยภาพเกษตรกรในการจัดการศัตรูพืช 2. บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสร้างการรับรู้ปัญหาสภาวะอากาศแปรปรวน กลยุทธ์เชิงรับ ด้วยการจัดเวทีเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างเจ้าหน้าที่และเกษตรกรเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจแนวทางการส่งเสริมสินค้าเกษตรมูลค่าสูง สำนักงานเกษตรอำเภอเทพสถิตมุ่งมั่นพัฒนาเกษตรกรให้เข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมและรายได้ที่มั่นคง ขอบพระคุณท่านผู้ดูทุกท่านที่รับชมคลิป